สบายดีสวัสดีทุกคน มื้อนี้บ่าวคำพู มาเก็บถั่วฝักยาวทุกคน งามงามนี่ งามขนาดเลย พอต่ำนะทุกคน ตอนปลูกบ่ได้มาถ่ายคลิปให้เบิ่งทุกคนปลูกเองนะทุกคน ปลูกแบบธรรมชาติบ่มี ยาบ่มีปุ๋ย เนี่ย งามงาม ปลูกปล่อยธรรมชาติเด้อนี่เด้อ นี่กำลังใหญ่ นี่ก็พอต่ำแล้วเนี่ย ลูกใหญ่นะทุกคน กำลังเป็น ห้อยมายุ่งมาย่างอยู่ นี่ ลูกน้อยๆ อืม อืม ลูกกำลังเป็นหมากเลยทุกคนเอ้ยเนี่ย ถั่วปลูกเอง ปล่อยจากธรรมชาติ นี่ทางนี้ก็ได้ เห็นไหมทุกคนกำลังใหญ่โอ้ยมีบง บงก็มี กำลังเป็นดอก งามๆ คน บรรยากาศก็ดีดีเลยทุกคนเด้อบรรยากาศยามเช้าๆ อากาศยามเช้าๆดี ท้องฟ้า แจ่มใสและยามเช้า มาทุกคน ท้องฟ้า บรรยากาศก็ดี ถั่วกำลัง ลูกใหญ่ งาม ดกอยู่ทุกคน บ่าวคำพูก็ปลูกปล่อยธรรมชาติบ่ได้ฉีดยาดอกทุกคนเด้อ ปลูกธรรมชาติเลย ถั่วฝักยาว บรรยากาศก็ดีดี ทุกคน กำลังใหญ่ บ่าวคำพูกับบริลง YouTube แต่เหิงนานแหละทุกคนอ่ะ ฝาก กดติดตามนี่ด้วยทุกคนเด้อ เป็นกำลังใจบ่าวคำพูเนี่ย แต่ก่อนเป็นบ่าวแซมสาวตาลบัดนี้ก็เป็นบ่าวคำพูหักชื่อเดียวกันแหละชื่อแซมกับชื่อ อันนี้ก็ชื่อจริงเลยชื่อคำพู เออ ฮะติดตาม รับชมคลิปใหม่เลยทุกคน ไปแล้วสบายดี